วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเข้าคูหาเลือกเบอร์ 4 กาเบอร์ 4 เลือกอดีตสจ.ดิเรก วงษ์สุวรรณเบอร์ 4 เบอร์ 4 เป็นสจ.เขต 2 อำเภอท่าตะโก ขออาสาลงเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์หรือสจ.เขต 2 อำเภอท่าตะโก ครอบคลุมตำบลท่าตะโกทั้งตำบล ตำบลทำนบทั้งตำบล ตำบลดอนคาทั้งตำบล ตำบลสายลำโพงทั้งตำบล เลือกเบอร์ 4 กาเบอร์ 4 เลือกดิเรก วงษ์สุวรรณ ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อคนทำงาน เพื่อพี่น้องประชาชนท้องถิ่นบ้านเรา ขอเป็นตัวแทนทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานราชการ องค์กรอิสระ และหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้อง อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำอุปโภค บริโภค น้ำท่วม หรือภัยแล้ง เลือกตั้งเป็นหน้าที่ เลือกคนดีเข้าไปเป็นตัวแทนของเรา เลือกดิเรก วงษ์สุวรรณ เบอร์ 4 เบอร์ 4 ให้เป็นสจ.เขต 2 ท่าตะโก จริงใจในการทำงาน เพื่อพัฒนาส่วนรวม และพัฒนาบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นไป เลือกเบอร์ 4 คนบ้านเรา พบง่ายใช้คล่อง ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ต้องเบอร์ 4 ดิเรก วงษ์สุวรรณ เบอร์ 4 เบอร์ 4 เป็นสมาชิกสอบจ. เขต 2 ท่าตะโก 20 ธันวาคมนี้ เข้าคูหากาเบอร์ 4 เลือกเบอร์ 4 ดิเรก วงษ์สุวรรณ เป็นสจ. เขต 2 ท่าตะโก อย่าลืม เลือกเบอร์ 4 กาเบอร์ 4 ดิเรก วงษ์สุวรรณ